เอออยากให้
บอกว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ก็ที่มาที่ไปของโปรเจกต์เนี้ยครับก็เหมือนเราเองอ่ะรอจังหวะที่เจอเรื่องที่รู้สึกอยากจะเอาเข้าไปคุยกับน้องเนาะเราก็ ใช้เวลากับมันมาประมาณช่วงที่พักมาประมาณปีหนึ่งจะรู้สึกว่าเราได้ inspire เรื่องที่เราอยากพูดแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกับความรักที่มันขัดแย้งกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันได้แล้วมันมันเข้มข้นละพอ พอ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 เจอเรื่องแล้วพอเขียนเป็นพล็อตขึ้นพอเขาเขียนเป็นพล็อตขึ้นมาก็เลยแบบเอาล่ะเราลองไปคุยให้น้องฟังดีกว่า
เรื่องของมัน
ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาจะรับหรือเปล่าด้วยตอนนั้นก็เลยแบบเราลองลองไปคุยให้น้องฟังอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็ ตุ้มๆต่อมๆว่าเขาจะสู้กับเราไหมอะไร
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยก็เลยไปคุยกับทั้งคู่
โหสู้ fighting อยู่แล้ว
ลองเล่าให้ฟังก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโปรเจกต์ Ticket to Heaven อันนี้
ใช่ครับ
ความอ่าความติดใจมันไม่ต้องเป็นน้อง
ความเออทำไมถึงเป็นสองคนนี้
ทำไมล่ะเนาะ
คือ เราทำงานด้วยกันมาเท่ากับสองคนนี้เล่นเล่นของเราตอนพระจันทร์มันไก่อะของเจมส์เรียกว่าเป็นเรื่องแรกของโฟร์ทเป็นเรื่องที่สองเลยด้วยซ้ำตอนนั้นเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องสองคนเนี้ยคือเป็นคนที่มีของแน่นอนเป็นคนที่ เป็นคนที่มีอะไรข้างในที่เรารู้สึกว่าเรายังใช้ศักยภาพเขาไม่คุ้มอ่ะเราก็เลยแบบเอาล่ะ พอจบพระจันทร์มันไก่ก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนแต่ว่าพี่ขอเวลาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนเป็นสัญญาใจกันไว้ประมาณนึงแล้วก็จะโพสเจอหน้าก็จะพูดตลอดว่าเอายังพี่ออฟมีอะไรหนักๆมีอะไรดราม่าไหมเนี่ยรอก่อนรอก่อนแล้วก็จะบอกเจมว่าเดี๋ยวขอเรารวบรวมแป๊บนึงสองคนไปหาประสบการณ์ชีวิตไปทำงานเนี่ยคนอื่นไปเจอแบบอื่นๆก่อนบ้างแล้วเดี๋ยววันที่แบบถึงพร้อมแล้วก็จะพี่จะเดินเข้าไปหาเองพี่ก็จะเดินไปคุยเอง
ค่อยมา
เราวินาทีที่เราเดินไปหาเป็นไงบ้างคะเจมส์กับโฟร์
เออวินาทีเออ สองคนรู้สึกยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
วิ่ง
มันไม่ได้ยังไง
หนีนะวิ่งหนีก่อน
อ่ะ
วิ่งหนีทำไม
อ่าวิ่งหนีก่อนทำไมถึงหนีล่ะหนี
โฟร์ทโฟร์ทโฟร์ทพี่
อย่ามาจับหนูนะ
พี่มีเรื่องจะโฟร์ทพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังลองฟังหน่อย
อ่ะ ไหน
ว่าไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
เอ
ใช่
ความรู้สึกวันนั้น
้ย
ตอนคอนเสิร์ตไหมตอนซ้อม
ครั้งแรกที่รู้
ตอนนั้นน่ะเขาเหนื่อยมากซ้อมคอนเสิร์ตแล้วเราก็เหมือนเลือกเวลาผิดอ่ะจะเล่นกับกูวันนี้มันเหนื่อยขนาดนี้อยู่ตอนนั้นแต่ก็อ่ะก็เล่าให้ฟังว่าโฟร์ทเรื่องเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะสิ่งแรกที่เล่าให้ฟังคือโฟร์ทมันจะมีฉากนี้นะจำได้ป่ะ
คอนเสิร์ต เออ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  มันจะมีฉากล้วงกางเกงอะไรนี่
มันจะมีมันมันจะมีฉากนี้นะเพราะว่าเราเห็นภาพว่าตัวละครมันจะทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยเข้าพอยต์ก่อนเลยว่าโฟร์ทมีฉากนี้นะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ไหวอะเพราะตอนนั้นซิกแพคมาอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้ไม่หายไปแล้ว
ไม่ได้ห่วงเรื่องอารมณ์อะไร
นั่นแหละ
นั่นเลยว่า ซิกแพคมีพุงอ่ะ
แต่แต่เล่าให้น้องฟังในวันที่น้องเหนื่อยมากตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าน้องคิดอะไรอยู่
แต่ว่าก็นั่นแหละก็ที่เขาบอกอะไรเงี้ยคุยกันมาแบบปีที่แล้วสองปีที่แล้วว่าอยากได้อยากให้พี่ออฟกำกับระบบแสดงเออคุยคุยไปเรื่อยๆพูดเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าเออเนี่ยวันนี้มันก็มาถึงแล้ววันที่เออพี่ออฟได้กำกับให้เจมีไนน์โฟร์ทก็เป็นเกียรติ สีต่อวงปูน
เป็นเกียร์สี่
อ๋อ
ส่วนของส่วนส่วนส่วนของเจมส์ต้องนัดเข้ามาคุยเลยอ่ะแบบเจมเจมพี่ขอเวลานิดนึงมาคุยกับพี่หน่อยเพราะมัน มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง private ต้องใช้สมาธิในการแบบเล่าให้ฟังมากแล้วเราก็จะคอยดู react เขาด้วยว่าไงวะไงวะตอนนี้ตามันถอดหน้ามันถอดสียังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เล่าไปเรื่อยแล้วเจมก็ ฮะ
คือว้าวก่อนว้าวว้าวก่อน
จริงเหรอพี่ใช่ใช่ใช่เขาบอกเลยว่ามันว้าวมากนะพี่ออฟมันว้าวจริงอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆเหรอพี่พี่จะทำสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ คือมันมันเป็นพล็อตเรื่องที่ผมว่า ประเทศไทยไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบเนี้ยมันมันจะเป็นพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างแบบ
ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่อนข้าง dark นิดนึง
แบบ global อะอะไรอะไรที่เออเข้มข้นมากๆใช่แล้วคือมันด้วยความที่เป็นศาสนาที่ส่วนใหญ่คนไทยจะนับถือศาสนาพุทธเนี่ย
เข้มข้นเข้มข้นแล้วก็ประเด็นมันสากลนิดนึงเหมือนกัน
เราก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันการที่เราต้องไปเอ่อเล่นในอะไรที่เอ่อ
ค่อนข้างไกล
ค่อนข้างไกลตัวครับผมก็
พี่อินเบานิดนึงครับพี่อินเบานิดนึง
ครับผมก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ว้าวกับตัวบทครับแล้วก็ว้าวกับ เอ่อตัว character ของแต่ละคนด้วยครับของทั้งโฟร์ทผมทั้งผมเลยเพราะว่าเอ่อค่อนข้าง challenge ตัวเองค่อนข้างมากครับ
ตอนไปถ่าย pilot
อ่าครับ
ตอนไปถ่าย pilot เป็นยังไงบ้าง
ตอนไปถ่าย pilot เป็นไงบ้างคะ
ดีครับดีก็เอ่อ
เจม bad อีก เจม bad อีก
ใช่ใช่ใช่
นะจะเจอคำนี้
พี่ออฟพี่ออฟจะมาอย่างนี้ตลอด bad อีกขอขอ bad อีกนี้
เจม ขุดเอาด้านที่ไม่มีใครเห็นออกมาเร็วๆ bad อีก bad อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับไม่มีใครเห็นด้านนี้ของผมหรอกเพราะผมเป็นคนดีครับ
ไม่แต่อันนี้ซีเรียสคือเจมเป็นคนมองโลกแบบในแง่บวก positive สุดๆจนแบบกูจะเอาอันไหนของมาใช้วะเนี่ยแต่แต่แต่ก็จะพยายามพาน้องไปเจออะไรที่มันเชื่อมโยงหน่อยแต่ว่าตอนถ่ายมันมีเวลาวันเดียวเนาะเราก็เลยต้องเวิร์กช็อปกันก่อนหนึ่งวันสำหรับเวิร์กช็อปสำหรับเพื่อถ่าย
ใช่
pilot เลยอะไรเงี้ยมีวันที่ได้พูดคุยวันที่มานั่งอ่านบทกันมีวันที่จะต้องแบบเอ่อ เตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าซีนก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ของเจมก็จะแบบเจมไลฟ์พี่หน่อยไลฟ์อีกไลฟ์อีกไลฟ์อีกอะไรอย่างเงี้ย
มันใช้เวลานาน ที่แบบว่าตามที่เราอยากได้
ยากนะเพราะว่าคือผมอะ เป็นคนที่ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านการต่อยคนมาก่อน ไม่มีประสบการณ์ทางด้านความแบบแบนแบดความที่ผ่านโลกอะไรมาเยอะเท่าเท่าตัวละครที่ที่ผมเล่นนะครับก็ ก็น่าจะต้องเวิร์กช็อปกันอีกเยอะตอนตอนที่ ตอนที่ก่อนถ่ายเดี๋ยวน่าจะมีเวิร์กช็อปแบบหนักๆกันอีกทีเนาะ
เข้มข้นใช่
ใช่ใช่
แล้วอย่างเราอยากที่มัน contrast กับเราไหม
เออเพราะเราจะดูสุขุมขึ้นด้วยจากในใน pilot
อ่า ใช่ครับดูนิ่งขึ้นครับอ่าแล้วก็เป็นเด็กนักเขาเรียกว่านักบวช
เนนเนนเนน
เออเด็กเด็กเนนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เคยไม่เคยเป็นเณรนะก็เคยเคยบวชเป็นพระแบบแต่ว่าวันเดียวอะไรเงี้ยบวชหน้าไฟอะไรเงี้ยใช่ก็ก็มันท้าทายมากครับต้องเป็นแบบว่า
เด็กบ้านเนนใช่ นี่ที่
keep character ให้แบบว่านิ่งแต่ว่าก็ยังเป็นแบบวัยรุ่นที่มันมีฮอร์โมนพลุ่งพล่านอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่นั่นเออเออคำนี้น้องก็บอกว่า
ใช่
มันถูกกดทับแต่ฮอร์โมนข้างในอ่ะมันพยายามจะดันมันออกมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่
โอ้ยากแล้ววันเดียวอ่ะจะต้องเก็บทั้งหมดทุกซีนให้หมดเลย
ใช่ ก็ แต่ว่าก็น่าจะสนุกครับครับนั่นแหละ
ใช่ใช่
พี่ออฟพอ เออ
เอออ่ะ
ครั้งแรกที่เรา
ดี
สองคนสองคน
ได้ดูอ่ะเอาความรู้สึกครั้งแรกอืม
ชอบเลยนะ ใช่ครับคือพี่ออฟเปิดให้ดูก่อนนะ รู้สึกว่าเฮ้ยดีมาก
ผมเหนื่อย
คุ้มเหนื่อยมากเลยวันนั้นคือ คือเราไปถ่ายที่ชลบุรี
ใช่พัทยา
คือเราตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่
ใช่ครับ
แล้วเราก็นั่งรถไป แล้วเราก็กลับบ้านดึกมากวันนั้นแต่ว่าคุ้มมากที่เออตอนนั้นเราเหนื่อย
แต่ซีนสุดท้ายเราให้อยู่ตกน้ำคือผ่อนคลายกัน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มากก็คือแบบ ไอ้สองคนนี้คือแบบเอาแล้วซีนตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์
ครับผม
ครั้งแรกที่เรา
ก็ครั้งแรกที่ดูตอนนั้นพี่เอาก็โชว์ให้ดูที่ห้องเหมือนกันครับแล้วก็มาดูอีกทีนึงก็ตรงนี้เลย แต่ตรงนั้นดังมากเลย <laughs> ครับก็
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เขา
ครับก็พอพอเห็นแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันครับเพราะว่า ด้วยตัวเรื่องแล้วก็ด้วยผลงานที่ออกมาผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆสำหรับตัวผมที่ได้เห็นตัวเองทำอะไรแบบนั้นแล้วก็ เอ่อ รู้สึกตื่นเต้นนะตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงพอถ่ายจริง
พี่ออฟเตรียมรับมือความซนของสองคนนี้
ผมว่าผมเอาอยู่นะ
เอ
นี่
อนี่
ไงล่ะ
กูไม่ขู่ไว้ก่อนเนี่ยตอนเนี้ยขู่
นี่ ขู่ไว้ก่อนเออ
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็เสียตามนะ
ใช่
นี่
ผมว่าผมเอาอยู่นะคือผมรู้สึกว่า ไม่รู้อะว่าน้องสองคนเขาเขารู้ว่าทำงานกับผมเขาต้องมีเปิดการ์ดไหนมาเขาจะมาเล่นมาซนมันไม่ได้หรอกคือดูบทแล้วอะมันไม่รู้จะมีจังหวะเล่นซนได้ตอนไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าน้องสองคนถึงเวลาที่พร้อมที่จะกระโจนสู่สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบซึ่งมันหนักมากๆมากกว่าก็เลยเอาใจใจจริงไม่ไม่เคยคิดเลยว่าแกจะมีเวลาได้ไปซนอะไรตรงไหนด้วยซ้ำกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆจริงครับ ผมไม่ใช่คนซนครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่เชื่อแล้ว
นี่ไม่ใช่อ่า
นั่นแหละนั่นแหละเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นรับมือกับความที่น้องสองคนจะต้องทำงานหนัก
จะต้องกดดันมากขึ้นด้วย
ต้องต้องกดดันมากมากกว่าเรื่องความซนนะครับว่า
อ่า
มันเป็นหนุ่มขึ้น
หลอกว่าหลอก
ให้พูดว่าหล่อขึ้นโค้ชบอกว่าให้พูดว่าหล่อขึ้น
อ่า
โตขึ้นเยอะครับโต โตโตโตขึ้นเยอะมากๆแต่ว่าสิ่งที่แลกมามันคือประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ในการทำงานความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างซึ่งเราว่ามันสามารถเอามาใช้ในงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่
เออใช่ เออ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ออมนะครับ
เออ
บทแรกผมก็เจอหนักเลย
ใช่ณวันนั้นก็รู้สึกว่าเออเราก็กล้าเอาบทแบบเป็นแบบคนแบบ พิการทางการได้ยินนะเอาไว้ให้เจมส์ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องแรกด้วยอ่ะ
ใช่ ปวดมากครับแล้วก็เจอปวดอีกก็เจอพี่ออฟทีไรก็ต้องปวดหัวทุกทีแต่ว่าปวดหัวในทางที่ดี
อ่า
เพราะว่าได้ challenge ตัวเองมากขึ้นในทางการแสดงแล้วก็ได้ได้บทดีๆอะไรแบบนี้ที่ เราไม่เคยได้ลองทำมาก่อนถือว่าเป็นปวดหัวที่ดีครับ
อย่างตัวล่ะคะ
ไม่อยากพูดเยอะรอดูดีกว่า
เล่น
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่
สู้ สู้
คือก็ไม่ได้สู้กันหรอกนะก็รู้สึกว่าเออเราไว้ใจซึ่งกันและกันไว้ใจพี่ออฟมากว่าเออพี่ออฟจะพาไปไปเขาเรียกว่าอะไรในทางที่ดีพาไปบรรลุแบบว่าเป้าหมายที่แบบว่าเออตั้ง
สู้
character มันวาง
ไว้
อย่างพี่ออฟนะคะอยากจะรู้ศักยภาพน้องในด้านไหน
ด้านที่ทั้งสองคนมีความสามารถในเรื่องการแสดงที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ถูกดึงออกมาใช้แบบเต็มเพดาน max ที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยครับคืออาจจะด้วยงานที่ผ่านมามันอาจจะไม่ยังไม่ได้มีการที่แบบโหต้องผลักต้องดันเพราะมันอาจจะเป็น romantic comedy ซึ่งซึ่งน้องสองคนเข้าใจมันโดยง่ายเนาะแต่เรื่องเนี้ยมันไกลตัวทั้งหมดแน่นอนเพราะฉะนั้นรู้สึกได้เลยว่าเราจะเหนื่อยแต่ว่าเราจะพยายามอย่างดีที่สุดในการพาน้องสองคนไปสู่จุดที่เรียกว่านักแสดงที่ดีให้ได้นั่นคือความตั้งใจ
อย่างน้องกับพี่ออฟก็จะทราบไหมว่าแฟนๆเขาบ่นเขาอยากให้สามคนนี้มาร่วมงานกัน
อืม ต้องแก้บนกันจำนวนมากเลยนะคะ
หรอ
แก้บนเหรอ
ยังไง
ใช่แฟนๆต้องแก้บนกันเยอะเลย
เขาบนไว้หรอ
สำหรับแฟนๆที่แก้บนนะครับผมก็แก้แก้บนด้วยนะครับผม
ก็ดูซะนะ
ไม่แล้วที่ผ่านมาเวลาโดนถามนี่ก็จะทำหน้าไม่ถูกนี่ออกปะก็
แก้บน ขอ เออ
หืม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนจับได้ตลอดอ่ะ
เออ
แต่โพสต์บอกเลยโพสต์บอกเดี๋ยวมีงานผลงานปีหน้ารอติดตาม
หรอยังไง
ใช่ผมว่ามีงานปีหน้า
กันนะครับ
แต่ไม่ได้บอกกับเรา
แต่ไม่ได้บอกอะไรก็
อ่า แต่ว่าคน
อะไรครับ
ว่าคิดว่าคนรู้
รู้
ไม่รู้ไม่รู้
หรอเหรอรู้ไหม
ผมว่าไม่รู้
มันรู้เพราะโพสต์บอกนี่แหละ
ผมว่าเราผมเก็บเนียนมาก
เดี๋ยวไปย้อนดูนะครับว่าว่าแบบอะไรเป็นยังไง
ไม่ต้องเจอแค่โฟนหรอกไปเจอหน้าเราตรงนี้
<laughs>
ไม่มีครับ
เดี๋ยวก็เลิกลักเลิกลักกัน
ก็อย่างที่บอกจริงๆอ่ะตั้ง
ก็ประมาณสามสิบปีได้
โอ้โห
ตั้งตั้งใจตั้งใจ
ยังไม่เกิด
เออเธอเพิ่งยี่สิบนะ
อ๋อเหรอ
ตั้งใจตั้งตั้งใจว่าจะทำงานกับน้องอยู่แล้วเพราะนั้นการตอบคำถามทุกครั้งมันจะมีแววตาว่าเดี๋ยวเราจะทำงานกับน้องในสักวันหนึ่งอยู่แล้วไงมันก็เลยโกหกไม่ค่อยได้ไง ครับ
ก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มถ่ายทำแฟนๆต้องเตรียมยังไง
เตรียมใจเตรียม
เตรียมแบตมือถือครับผม
เตรียมทิชชู่เตรียมทิชชู่ก่อนเลย
ยังไง
อันนี้ชู
ไว้ซับน้ำตา หรือว่าอาจจะเป็นน้ำลายเฮ้ย เพราะว่ามันจะ มันจื้อปาก
แซ่บเหรอ
แซ่บเหรอ
เลยแซ่บเลย
ก็ ฝากปล่อยใจไปกับเรื่องที่เราจะนำเสนอดีกว่านะจ๊ะ
<laughs> สาระอยู่ตรงนี้
เออสาระอยู่
ฝากปล่อยใจดีกว่า
เออพี่เอาพูดดีกว่า
เออ
เออ
ก็จริงๆเหมือนทุกเรื่องแหละครับก็คือทุกเรื่องก็เหมือนสตาร์ทเริ่มใหม่เราก็มาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่มาทำความรู้จักกับตัวละครกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรตัวอย่างมันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนในตัวอย่างมีสิ่งที่มันยังไม่ได้เล่าอีกเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็คงฝาก ดูเรื่องนี้กันครับ
เจ็บชู
ครับ ก็จริงๆประเด็นที่เราตั้งใจจะพูดมันคือประเด็นนี้เลยครับมันคือเรื่องความเชื่อความรักที่มันขัดแย้งกันเราก็อยากจะตั้งคำถามถึงประเด็นนี้จริงๆเหมือนกันไม่ว่ามันจะเกิดกระแสใดๆผมก็จะดีใจมากถ้ามันเกิดการพูดถึงเพราะถ้าทำแล้วมันไม่ถูกพูดถึงแปลว่าเป้าของเรามันอาจจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถกเถียงกันได้ครับตั้งคำถามกันได้ครับเชื่อไม่เหมือนกันได้ครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราย้อนกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่าแล้วเราอยู่ตรงไหนของชุดความเชื่อนี้นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจ
โหนี่แหละคำตอบที่ดี
เออ
ถามเจมีไนน์โฟร์ทอาจจะไม่ได้แบบนี้
ลองบ้างนะลองบ้าง
เก็บทิชชู่ไปเลย
เต็ม
นี่เต็มทิชชู่อย่างเดียว
เออเปิดกล้องมาเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ตอบอันนี้หนีแล้วนะครับ
อ่าอ่า
คือคืออย่างนี้น้องยังมีงานที่ต้องทำยังมี Scarlet Heart ยังมี Dark Knight อะไรอยู่ทุกอย่างจะถูกจัดสรรไปอย่างดีที่สุดเพื่อน้องสองคนครับ
ใช่ใช่ ใช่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 
ขอบคุณครับ น้องสองคนตอบ
เออโอเคค่ะถ้างั้นอ่ะขออัปเดตน้องๆหน่อยค่ะขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ค
เหรอ
อ้าวอย่างนี้เหรอ
อ่ะ ถ้างั้นอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าอย่างนี้เลยได้เลย
<laughs> อยู่ดีๆเกลได้เลยโอเคเลย
เดี๋ยวมาถามน้องกันหน่อยอ่ะทางงานแล้วซีรีส์ของเราอ่ะก่อนหน้านี้อ่ะที่แบบแฟนๆก็ยังรออยู่นะนะไกด์แล้วก็การเรียนทางแฟน ต้องรอถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็อ๋อต้องรอถึงเมื่อไหร่เหรอก็ต้องรอเวลาที่เหมาะเจาะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ก็ถือว่า
เออ
อ่าโพสเวิร์กช็อปอยู่เนาะเวิร์กช็อป
ใช่ใช่ก็จะมีความอัปเดตมาให้ทุกคนได้
ใช
ได้ได้แบบ
่
ก็จะมีแบบเฮ้ยอยากพูดเล่าให้ฟังเลย
มันเป็นยังไง
เออเราก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรเราก็จะเห็นเค้าโครงของซีรีส์แล้วว่าเออคนนี้ไปทำอะไร ภูวินเนี่ยไปเก่งเรื่องอะไรอ่าพี่ฟอสเนี่ยเก่งเรื่องอะไรพี่วินพี่ณนนท์เนี่ยเก่งเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็จะมี
แล้วโฟร์ทเก่งเรื่องอะไร
โค้ชเนี่ยพี่บอกว่าเก่งเรื่องอะไร
นี่
อ่าแล้วเราก็จะรู้ว่าเออนักแสดงที่เออเป็นเขาเรียกอะไรอะบทบทเนี้ยบทที่มันเป็นแบบ
เป็นไงล่ะ
original อ่ะ อ่ามันจะมีบทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้แล้วไปเคาะตัวนักแสดงว่าเออคือใครอะไรเงี้ย
อืม แต่ไม่บอกเราไม่บอกหรอก
ซึ่งนักแสดงเนี่ยน่าสนใจมาก คือน่าสนใจมากก็คืออยากให้เราทุกคนเป็นแบบตัวเขาเรียกว่าตัวท็อปของค่ายเหมือนกัน
เนาะ นี่ไงล่ะ
เออมา
เราอ่ะเราอ่ะ
มาเสิร์ฟอะไรครับ
เราไงเราตัวท็อปอะ
อ่าเรามันเขาเรียกว่าอะไรมันปลาหมึกน้อยๆตัวนึงของค่ายปลาหมึกตัวน้อยๆของค่าย
ปลาปลาหมึกเหรอ
ใช่ก็ก็เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรมัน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 เริ่มเค้าโครงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะใกล้ครับใกล้
ทำไมเป็นปลาหมึก ครับผม
ใกล้ละ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้ความเป็นจริง
เออเอาแล้วเจมีไนน์เหรอลูก
จะไม่ได้ครับอ่ะ
คุณล่ะคุณล่ะเมื่อไหร่คุณจะได้เปิดคุณไปเรียน
ดักไดของคุณนะเออเขาไปเรียนเขาไปอะไรมาแล้วนะของเราเริ่มเนี่ย
มาคุณเตรียมอะไรยังไง
เอ่อผมไปเรียนเวิร์กช็อปไขปริศนามาครับ
อ๋อ
ผมไปเรียกว่าอะไรอ่ะเคยเห็นรายการดาวินชีไหมครับ ตอนนี้ผมตอบได้ทุกข้อ
อ๋อ เออเคยเห็นเขาไปไปเรียนอยู่เออมันล็อกคิวไปเรียนไขปริศนาไงดาวินชีอ่ะคือวันนั้นมาช่วยกันตอบคำถามอยู่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
บอกเลยยากมากผม
ยากมากยากมาก
ผมตั้งใจมากนะแต่ว่ายังคงยังบอกไม่ได้หรอกว่ามันเริ่มตอนไหนนะแต่ว่า
ไม่ได้เอาผมอาจจะไปโผล่เรื่องเขาก็ได้
ก็เป็นไปได้ผมก็อาจจะไปเป็นองค์ชายสักองค์ชายหนึ่งก็ได้
เป็นไปได้ อาจจะเป็นไม่แน่
ผมอาจจะเดินก็ไปขี่ม้ากอบกระกี้กอบกอบอยู่ก็ได้
เออ
ยังไงเราจะไม่แยกจากกันเหรอคะหรือยังไงเราจะไม่แยกจาก
อะไรครับ
แยกจากกัน
ก็อยู่ด้วยกันเดินไปแยกๆตรงไหน
เออ
ถ้าแยกก็ยังไง
อะไรครับ
นี่แยก
อ่ะ
ถ้าแยกก็กลับมาใหม่นี่ก็กลับมาแล้ว
เออ
นี่ล่ะ งงกันดิ
อะไรเนี่ย สภาพ
เออเหมือนเป็นปีที่แบบเติบโตด้านการแสดง เป็นไงบ้างภูมิใจกันเองไหม
เติบโตเติบโตขึ้นการแสดงครับก็
ในด้านการแสดง
ก็คิดว่าน่าจะเติบโตขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรแบบขนาดนั้น
อ่า
รู้สึกว่าเออก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ย รอบทบาทดีๆเข้ามาอย่างเช่นเออการเดินทางอย่างเช่นเรื่องในปีนี้ครับชื่อ Ticket to Heaven ก็รู้สึกว่าต้องทำตัวให้พร้อมกับโอกาสที่จะรับเข้ามาตลอด
เจมส์ล่ะคะ
เจมส์ครับ
ครับผม
เรื่องท้าทาย
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็ดีใจครับดีใจที่ ที่หลายคนเรียกว่าอะไรที่ผู้ใหญ่เห็นศักยภาพเราว่าเราทำได้ครับแล้วก็ไว้วางใจให้เราเอ่อรับบทนี้ครับก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวมากๆแล้วก็เป็นบทที่ แปลกใหม่สำหรับผมอีกบทหนึ่งครับก็ดีใจมากๆที่เล่นกันครับแล้วก็น่าจะท้าทายกันอย่างมากเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
โอเคฝากฝากเลยครับ
ครับก็เอ่อ ฝากซีรีส์ใหม่ของเอ่อปีนี้ด้วยนะครับก็จะเป็น Ticket to Heaven นะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์นะครับผม
ครับผมก็ซีรีส์นี้กำกับโดยพี่ออฟนพณัฐนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ค่ายเรานะครับยินดีนำเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ใช้ ไม่พอแฟนจะไม่แก้บนไหนครับ
โอ้ยครับผมถ้าไปแก้บนนะไม่ใช่แค่เรื่องเราสองคนนะเห็นอะไรคาถาอีกไม่นั่งเตะอะไร
นี่นาสกายนานี้
สกายนานี้อ่ะชอบเลยสกายนานี้ก็มาแล้วใช่ไหมเจมีไนน์โฟร์ทวิธีสตางค์เต็มไปหมดเลยนะครับก็ไปแก้บนด้วยนะครับผมครั้งหน้าขอเนี่ยได้เป็นสมพรปากอีกนะครับผม
โอเค
สา
อินเตอร์ครับผม
จัดการการ
ตรงกลางเลยครับตรงกลางก่อนครับ
รอบนี้นะคะภาพนิ่งหนึ่งสองสาม ค่ะรอบนี้นะคะ รอบนี้นะลูกรอบนี้หนึ่งสองสามค่ะ รอบนี้ก่อนนะคะ